สวัสดีครับทุกคน ผมทัดจากทัดดาว Channel นะครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาร่วมกันฟังคิดวิเคราะห์ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใน MV กันบ้าง ซึ่ง MV ที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ครั้งนี้ก็คือ MV เพลง Eight ของ ไอ ยู ที่ได้ชูก้าจากวง BTS มาร่วม produce และร้อง featuring นะครับ โดยเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการคิดวิเคราะห์กันเองของพวกเรานะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ งั้นถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ฉากแรกที่ไอยูเดินเข้ามาในห้องที่ดูล้ำสมัย และได้เลือกปุ่มบันทึกของเครื่องนี้ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะเริ่มทำงาน โดยบนเพดานของห้องก็จะมีจิ้งเหลนตัวหนึ่งอยู่ จากนั้นหน้าจอก็จะถามว่าต้องการบันทึกความทรงจำใช่ไหม และสิ่งที่ไอยูเลือกก็คือ ใช่ แล้วไอยูก็นอนลงบนเตียงที่อยู่ในห้องนั้น เพื่อจะเริ่มต้นสู่ขั้นตอนการบันทึกความทรงจำ จากจุดตรงนี้ครับพล็อตของเรื่องจะเป็นเหมือนการย้อนเวลากลับไปดูอดีต เหมือนพวกหนังไซไฟ แต่ตัว ไอ ยู ใน MV นี้ไม่ใช่การกลับไปแก้ไขอดีตนะครับ เป็นเพียงการกลับไปดูความทรงจำในอดีตต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของ ไอ ยู ทั้งดีและร้าย และ ไอ ยู เองก็เลือกที่จะบันทึกเสมือนการบันทึกความทรงจำนี้ไว้ตลอดกาลนั่นเองครับ ซึ่งขณะที่ความทรงจำที่สวยงาม และ ไอ ยู สนุกสนานกับมัน ตัวของ ไอ ยู เองที่นอนอยู่ในห้องก็มีการยิ้มออกมาด้วย และในความทรงจำที่ดีนี้ ไอ ยู ก็มีจิ้งเหลนอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในตู้กระจก เจ้าตัวนี้เป็นจิ้งเหลนจระเข้ตาแดง โดยเจ้าจิ้งเหลนตัวนี้เองก็เป็นต้นแบบของเขี้ยวกุดในแอนิเมชันเรื่องดังอย่าง How to Train Your Dragon อีกด้วย และเนื้อเพลงในช่วงที่ไอยูมีความสุขนี้จะมีเนื้อหาถึงการพูดถึงใครสักคนว่ามีความสุขดีหรือยัง ส่วนฉันนั้นยังเหมือนเดิมที่อยากผ่านความทรงจำที่ไม่ดี แต่ว่าเราก็จะเจอกันในความทรงจำนี้ และไม่อยากตื่นขึ้นมาทั้งที่รู้ว่าเป็นฝันร้าย แล้วฉากต่อมาที่ไอยูเป็นตัวการ์ตูนในแบบ ทรี ดี นั่งอยู่ในเครื่องบิน ในฉากนี้เองเราก็จะเห็นชูก้าเปิดมือถือ ที่มีหน้าปกของเพลงนี้อยู่บนหน้าจออยู่ด้วย โดยในช่วงนี้ไอยูก็จะเจอกับจิ้งเหลนที่เกาะหน้าต่างเครื่องบินอยู่ แต่อยู่ดีๆ เครื่องบินก็เจอพายุเข้าอย่างรุนแรง และทำให้จิ้งเหลนตัวนั้นหายตัวไป ซึ่งในฉากนี้เองก็เป็นเสมือนความทรงจำของไอยูที่ทำให้ไอยูต้องสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัว และรีบวิ่งไปดูที่ตู้ที่เลี้ยงเอาไว้ แต่ทว่าจิ้งเหลนนั้นได้หายไปซะแล้ว จากตรงนี้เองจิ้งเหลนที่หายไปจากตู้ อาจจะเป็นการเปรียบเทียบถึงคนรอบตัวของไอยูที่หายไป และไอยูก็รู้สึกว่าการจากไปแบบนี้เป็นการจากไปที่กระทันหัน โดยไม่มีการล่ำลากันเลย แล้วในฉากเดียวกันนี่เอง มุมกล้องก็ได้หมุนมาที่ด้านหลังของ ไอ ยู และมีตัวการ์ตูน ทู ดี ที่เป็นชุดขาวขึ้นมา นี่อาจจะทำให้เราคิดไปเองว่าผู้หญิงคนนี้คือ ไอ ยู เอง แต่การที่ตัวละครตัวนี้หันกลับมามองกล้อง แล้วค่อยวิ่งออกไปอย่างมีความสุข และเป็นเหมือนการตามหาอะไรสักอย่างอยู่ แล้วอยู่ดีๆเธอก็เลือกที่จะกระโดดหน้าผาไป รวมกับการที่ตัดฉากมาที่หน้าจอที่มีการบันทึกความทรงจำของ ไอ ยู ที่ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่อยู่ดีๆ ไอ ยู กลับกระวนกระวาย และเมื่อผู้หญิงคนนี้กระโดดลงไปเจอกับมังกรที่บินมารับ ก็ทำให้ ไอ ยู ร้องไห้ออกมา จึงเป็นไปได้ว่ามังกรที่มารับตัวนี้คือเจ้าจิ้งเหลนตัวเดียวกับในตู้ที่หายไปก็ได้ เพราะเจ้าจิ้งเหลนตัวนี้ก็เป็นต้นแบบของมังกรอย่างเขี้ยวกุดอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ ไอ ยู เอง แต่เป็นเพื่อนของ ไอ ยู อย่างซอลลี่ที่เสียชีวิตไป และมังกรที่บินมารับซอลลี่ก็คือจงฮยอน เพื่อนของ ไอ ยู ที่เสียชีวิตไปก่อนซอลลี่ด้วย เพราะว่าฉากนี้ดูคล้องจองกันดีกับเพลงในท่อนเปิดที่ ไอ ยู ร้องว่า So are you happy now หรือตอนนี้เธอมีความสุขไหม โดยตัวของซอลลี่เองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่มีความสุขเลย ประโยคนี้อาจจะเป็นการถามอย่างห่วงใยของ ไอ ยู ที่ส่งไปถึงเพื่อนรักของเธอนั่นเองครับ และ ไอ ยู บนเครื่องบินก็ได้เห็นทั้งคู่มีความสุขดี ก็น้ำตาคลอออกมาด้วยความดีใจ เหมือนรับรู้แล้วว่า finally happy now are you หรือในที่สุดเธอก็มีความสุขแล้ว และอีกสิ่งที่ชวนคิดว่านี่คือซอนลี่กับจงฮยอนสำหรับพวกเราก็คือ การที่ตัวการ์ตูนผู้หญิง ทู ดี นี้ไม่ได้มีไฝบนใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ ไอ ยู เหมือนตัวการ์ตูนที่เป็น ทรี ดี และซอนลี่เองก็เป็นเพื่อนกับ ไอ ยู มาระยะเวลากว่า แปด ปี ซึ่งตรงกับชื่อเพลง แล้วฉากที่ ไอ ยู มีความสุขในความทรงจำตอนต้นเพลง ก็ดูเหมือน ไอ ยู จะแสดงเป็นคนอื่นอยู่ที่ไม่ใช่เป็นตัวของเธอเอง โดยมีลักษณะคล้ายกับบุคลิกของซอนลี่ เช่น การดัดผม หรือการนำลิปสติกมาวาดที่ตาด้วย และจองฮยอนเองก็เป็นเพื่อนของ ไอ ยู อีกคน ก็เป็นคนที่มีความชอบในการ์ตูนที่มีลักษณะเหมือนมังกร แถมเกิดในวันที่ แปด เมษายน ซึ่งก็เป็นเลข แปด เหมือนกันในเพลงนี้ครับ จิ้งเหลนจระเข้หรือมังกรตัวนี้ก็อาจจะเป็นการสื่อถึงตัวตนของจงฮยอนด้วย และในตอนจบของเพลง ไอยูก็ได้ลุกขึ้นมาจากการบันทึกความทรงจำแล้ว และยิ้มพร้อมกับสายตาที่ยังดูเศร้าอยู่ ทำให้เราอาจคิดได้ว่าความทรงจำในเรื่องของเพื่อนตัวเองที่เสียชีวิตนั้น เป็นความทรงจำที่เจ็บปวด และจะผ่านไปได้อย่างยากลำบากสำหรับเธอ แต่ในขณะเดียวกัน ความทรงจำที่เจ็บปวดนี้ก็เป็นเหมือนสิ่งเตือนใจถึงช่วงเวลาที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา และเพื่อนที่เสียไปนั้น ไอยูจะได้พบกับพวกเขาเสมอ อยู่ในความทรงจำของไอยูตลอดไป